เลอค่าคู่ควรของคนรักอาหาร สุดคุ้มกับภาพสี่สีทั้งเล่ม อัดแน่นกับเมนู by ยิ่งศักดิ์ทุกแผงทุก 2 เดือนกับ Food News
โอ้ยพักนี้ภาษาไทยเราก็ไม่ค่อยจะดีเลย รอเรือรอริงโอ้ยแต่พูดผิดพูดถูกควบกล้ำอักขระเสียหายไปหมดคงต้องหาครูภาษาไทยมาสอน สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการมงคลแผ่นดินรายการที่จะถ่ายทอดเรื่องราวชีวิตของคนดีคนที่มีคุณค่าคนที่สร้างคุณงามความดีให้กับแผ่นดินเป็นมงคลของแผ่นดินนะครับและแรงบันดาลใจให้กับทุกคนได้ทำดีด้วยวันนี้นะครับแขกรับเชิญที่เป็นมงคลของเราเป็นคุณครูสอนภาษาไทยเป็นแม่พิมพ์ของชาติครูผู้ปลุกวิชาภาษาไทยให้มีชีวิตขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับอาจารย์กิตมาโนชโรจนะทรัพย์หรือคุณครูลิลลี่ครับ อ๋อนั่นไงบ้านนี้นี่เอง
ฉันอยากจะเป็นครูอย่างที่ฉันอยากจะเป็น ฉันอยากช่วยให้เด็กรักการเรียนหนังสือ อย่าให้เกลียดภาษาไทย ซึ่งเป็นมรดกของชาติ นี่คือคำประกาศของอาชีพเรือจ้าง อย่างคุณกิตมาโนช โรจนทรัพย์ หรือที่รู้จักกันดีในชื่อ ครูลิลลี่ ครูผู้เปลี่ยนแปลงวงการการศึกษาวิชาภาษาไทย ให้กลับมาเป็นที่สนใจอีกครั้ง ครูลิลลี่จบมัธยมศึกษาตอนปลาย ที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษากรุงเทพมหานคร แผนการเรียนภาษาฝรั่งเศส และจบการศึกษาระดับอุดมศึกษาจากคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เอกวาทวิทยาและสื่อสารการแสดง ด้วยความชอบและรักในวิชาภาษาไทย บวกกับการมีจิตวิญญาณแห่งความเป็นครู ครูลิลลี่จึงเริ่มต้นการเป็นแม่พิมพ์ด้วยการติวให้เพื่อนๆ จากนั้นมีโอกาสสอนหนังสือกลุ่มเล็กๆ จนรู้สึกชอบ จึงมุ่งสู่หนทางการเป็นครูอย่างเต็มตัว จนมาถึงสถาบันกวดวิชาพีนัทเคิลในปัจจุบัน นอกจากจะเป็นครูสอนหนังสือแก่เด็กๆแล้ว ครูลิลลี่ยังมีงานเขียนเป็นของตัวเอง งานพิธีกร และแม้กระทั่งงานทอล์กโชว์ แต่ใจจริงของเธอนั้น งานสอนหนังสือคืองานที่เธอชอบและรักที่สุด วันนี้เราจะมาพูดคุยกับคนดีที่เป็นดั่งมงคลแผ่นดินท่านนี้ คุณกิตมาโนช โรจนทรัพย์ ครูลิลลี่ สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ไมโครเวฟตรา LG ผลิตภัณฑ์หยันวอหยุ่นตราเด็กสมบูรณ์
สวัสดีครับคุณครูลิลล
สวัสดีค่ะอาจารย์ขา
ี่ โอ้ยตายแล้วดีใจจังเลยได้เจอคุณครู นี่จะบอกว่าลูกๆหลานๆนะเขาเป็นลูกศิษย์ครูลิลลี่กันทั้งนั้นเลย
อ๋อเหรอคะ
อาจารย์ยิ่งศักดิ์เสียใจมากเลย ไม่มีโอกาสเป็นลูกศิษย์คุณครูภาษาไทยชื่อดังที่สุดของประเทศไทย
ก็ อุ้ยขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ
กับคนที่เก่งที่สุดในเรื่องการทำอาหารนะคะนี่ค่ะต้องเป็นตำนานค่ะยิ่งศักดิ์วันนี้ยิ่งศักดิ์เจอยิ่งสวยนะคะ
ไม่อย่าพูดอย่างนี้ค่ะ โอ้ยตายแล้วตายแล้วนี่ฟาร์มจริงอะนะ
ความค่ะ
เอาเหรอตายแล้ว จริงๆยิ่งศักดิ์เป็นคนทำอาหารอร่อยมากเลยนะ
แน่นอนดิฉันแบบเคยทานจริงื่ค่ะ
ค่ะ เร องฟาร์มลอยนะ
ความอร่อย
อ๋อ
เดี๋ยวต้องจับมาเป็นนักเรียนแน่ๆอาจารย์ขา
<laughs> เนี่ยอาจารย์ยิ่งศักดิ์อยากถามจริงๆทำไมคนสมัยนี้ถึงพูดจาวิบัติหมดเลยภาษาไทย
ก็ด้วยความเคยชินแล้วมั้งแล้วรู้สึกง่าย
ทำไมไม่คิดว่ามันเป็นการเป็นวิวัฒนาการของการใช้ภาษาไทยให้มันสะดวกสบายเข้ากับยุคสมัยมากขึ้นแต่เรากลับบอกว่ามันผิดหลักไวยากรณ์ไทย
ก็เหมือนกับทำอะไรที่ผิดกฎหมายมันก็ต้องแปลว่าผิดสิอาจารย์ขาผ่าไฟแดงก็ต้องถือว่าผิดแล้วอะใช่ไหม
ใช่ไหม แต่คนสมัยใหม่เดี๋ยวนี้เขาแชทกันใน Facebook อะไรเงี้ยอี
ฮ่าฮ่าฮ่า ฮูฮู
อร่อยมาก
อ้าวมันเป็นความรู้สึกไงอาจารย์ขาถ้าบอกอาจารย์นิสักทำแบบว่า
อะไรอย่างเงี้ย
ปลาพล่าอร่อยมากกับอร่อยมากอันไหนมันรู้สึกว่ามันเนาะ
ใช
เขาเรียก่ว่าภาษาไทยเขาเรียกว่าอธิพจน์ไงให้มันกล่าวเกินจริงให้มันแบบเน้นความรู้สึก
อ๋อแสดงว่าภาษาไทยเราก็มีขั้นกว่าแบบฝรั่ง
อ่า
superlative degree อะไรแบบนั้นใช่ไหม่คะ
อา แต่อันนี้เราไม่ได้เป็นหลักเกณฑ์ที่เราเป็นกฎเกณฑ์ว่าเออนี่คือเรื่องขั้นกว่าของภาษาไทยแต่ว่าเป็นความรู้สึกเน้นความรู้สึกอืม
อื ม ตามหลักไวยากรณ์ถือว่าไม่มีขั้นกว่า
ไม่มีขั้นกว่า
แต่ความรู้สึกในระหว่างการพูดถือว่ามีขั้นถูกไหมคะ
ใช่ มันมีชีวิตมีวิญญาณอะคุณผู้ชมขา
ภาษาไทยใช่ไหม
ใช่
ถามจริงๆเถอะทำไมอยู่ๆเลือกมาเป็นครูทั้งๆที่ตัวเองไม่ได้จบครูนะ
อุ้ยทำไมรู้ล่ะคะ
เรารู้ตัวเองไม่ได้จบคร
จบพยาบาลรู้ใช่ไหมคะ
ู โอ้ยไม่ใช่ จบหมอตำแยไม่ใช่หรอ
<laughs> อาจารย์ขา นะก็แบบว่าก็อยากเป็น คือทำหลายอาชีพแล้วนะ
ค่ะ
รู้สึกว่าอาชีพครูเนี่ยมันเข้ากับหนูที่สุดมันเหมาะแล้วมันชอบ
เออ
ก็คิดง่ายๆว่าตอนนี้มันทำมา20 ปีก็แสดงว่าต้องชอบแล้วล่ะใช่ไหมก็
แล้วทำไมในเมื่อความรู้สึกว่าตัวเองอยากเป็นครูก็คือเราอยากจะสอนเด็กเรามีจิตวิทยาในการพูดกับเด็กโน้มน้าวเด็กไม่ว่าจะเป็นเรื่องความจริงใจความรู้ที่มีและวิธีการที่เราใช้กับเด็ก
ฮะ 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 อืม
แต่ทำไมต้องเลือกเป็นครูภาษาไทย
เพราะหนูรู้สึกว่า ได้ดีที่สุดก็วิชานี้แหละค่ะตอนที่สอบเข้ามหาวิทยาลัยก็ดีหรือตอนที่สอบเข้าเตรียมอุดมก็ดีได้ติดได้ก็เพราะว่าภาษาไทยไงอาจารย์ขา
เออ อืมถามนิดนึงสิคะ
มันได้ดีตรงนี้ ฮะ
<coughs> เป็นคุณครูก็แล้วสอนภาษาไทยก็แล้วนะคะ
เดี๋ยวก่อนหนูขอขั้นนิดนึงนะคะ
ค่ะ
ทำไมอาจารย์อ่ะ พูดจนหนูว่ายิ้มตลอดเวลาหน้าตา
<laughs> ความน่ารัก
คือ ภาษาแบบว่าอวัจนภาษานี่เก่งกว่าหนูอีกนะเนี่ย
จริงเหรอ
หน้าตาโอ้โหลีหนูอายเลย
เอาใหม่ค่ะอีกทีหนึ่ง
เอาใหม่
เป็นครูก็แล้ว
ค่ะ
สอนภาษาไทยก็แล้วนะคุณผู้ชมแต่ประมาณว่าชื่อไม่เห็นจะเป็นไทยทำไมไม่ใช่ครูมะลิครูกระดังงาครูกะละเวทำไมเป็นครูลิลลี่ล่ะคะ
ค่ะ อาจารย์ขานี่ตรงนี้ค่ะ ความเป็นไทยอยู่ที่
เอาในใจเหรอคะ
นมไม่ใช่ค่ะ
ว้ายตายแล้วอยู่ที่ใจ
อยู่ที่ใจคือชื่อเนี่ยมันเป็นชื่อเราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องเป็นครู
เพื่อนฝูงตั้งมาตอนเรียนใช่ไหม
เพื่อนนางตั้งให้สมัยแบบว่าดอกเขาเรียกว่าอะไรดาวเขาเรียก
อ๋อ ตอนเป็นดาว
ไม่ใช่เขาเรียกหนังเรื่องอะไรนะพลับพลึงสีชมพู
อ๋อ
พี่เบิร์ดกับพี่ตุ๋ยมรดีเล่นและนางเอกชื่อลิลลี่เพื่อนมันก็ล้อ
เพราะเราก็สวยเหมือนคุณมนลดีใช่ไหมคะ
ไม่ได้สวยให้มันดูขัดแย้งไงคะตัวควายๆแต่ชื่อลิลลี่มันขัดไหมคะ
เหรอคะคุณลิลลี่เอาความรู้ในเรื่องของเทคนิคการสอนเด็กมาจากไหน
นะ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตามหลักของคนที่เขาเป็นนักวิชาการศึกษาเขาจะต้องค้นคว้าวิธีที่จะสอนให้เด็กเนี่ยจดจำได้ง่ายเขาจะใช้สื่อการสอนเขาจะใช้อะไรก็ตามแต่รู้ว่าครูลิลลี่เป็นคนที่ใช้เทคนิคส่วนบุคคลนักเรียนจะจำหน้าครูลิลลี่จำ
มันมา
action จำภาษาที่ทำให้มันเจ็บปวดรวดร้าวแล้วฉันจะจำภาษาไทยจนวันตายคำนั้นอะไรอย่างเงี้ย
สื่อก็คือตัวเราเองนี่คือสื่อที่ดีที่สุด
อืม
หนูคิดว่าตัวเองคือสื่อนะอาจารย์ขา แต่ใจความหลักคือตรงนี้เหมือนกับเด็กอะลูกศิษย์อะเขาเชื่อศรัทธาคนคนนี้
ค่ะ อืม
ฉะนั้นเราจะต้องสร้างตรงนี้ให้ได้ก่อนความรักศรัทธาแล้วเชื่อเนี่ยในตัวเราผู้สอนฉะนั้นใส่อะไรเข้าไปก็ไม่ยากแล้ว
ค่ะ อ๋อแสดงว่าตัวเราจะต้องเป็นตัวเดียวที่จะทำให้คนศรัทธาเรามากที่สุดแต่จะยิ่งศักดิ์ภูมิใจนะคะอยากจะบอกคุณครูลิลลี่ว่าเนี่ยเขาไม่ได้จบทางด้านภาษาแต่เขาได้ดีทางด้านภาษายิ่งศักดิ์ไม่ได้จบเอกอาหารมาตั้งแต่เด็ก
ใช่ ว่า อ๋อเหรอฮะ
แต่ยิ่งศักดิ์ก็มีความสามารถทางด้านกับข้าวกับปลาเพราะว่าทำด้วยใจข้างในเช่นเดียวกัน
นี่ไงอาจารย์ถูก
เราใช้หลักตัวเดียวกันแล้วก็เราก็มีศรัทธาในตัวอาหารไทยว่ามันเป็นสิ่งซึ่งประเสริฐและเป็นศิลปะวัฒนธรรมไทยเราควรจะหยิบมันมาปัดให้ดูดีแล้วก็ส่งต่อให้กับอนุชนรุ่นต่อไป
คุณผู้ชมคะอาจารย์ยิ่งศักดิ์กับครูลิลลี่ไม่ได้แตกต่างตรงที่ว่าการทำงานเนี่ยคือเราไม่ได้จบสายตรงแต่ทีนี้ว่าทำด้วยใจรักถูกไหม
ใช่ อืม
เมื่อคนเรารักอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะมันจะทำได้ดีเพราะว่ามันสนใจใฝ่ใจแล้วก็ศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติม
แล้วเธอรู้ไหมฉันจบอะไร
หนูไม่เคยรู้ประวัติอาจารย์
ฉันจบครูค่ะการศึกษาบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒปทุมวัน
จริงเหรอ อ๋อจริงเหรอคะ
ใช่สิคะแล้วเรียนก็จบเอกภาษาไทยค่ะ
เอกอะไรคะอาจารย์คะ จริงเหรอ จริงเหรอตายเลย่
ใช ค่ะจบภาษาไทยนะ
เหรอ อุ้ยตาย โอ้ตายแล้ว
จริงเป็นคนที่เรียนวรรณกรรมวิจารณ์เราได้ A บวก
อ๋อเหรอคะโอ้
เพราะเป็นคนมีวาทะในการวิพากษ์วิจารณ์เป็นเลิศ ใช่ไหม
ตายแล้วดิฉันเจอคู่แข่งตัวจริงแล้วนะเนี่ย
<laughs> เอาอย่างนี้ละกันวันนี้มาถึงเนี่ยนะคุณผู้ชมประเดี๋ยวเราจะใช้ภาษาไทยในการประกอบอาหารกันอย่างถูกวิธีแล้วก็อยากจะปรึกษาคุณครูลิลลี่ด้วยเพราะบางทีตัวเองก็เป็นคนมีปัญหาเรื่องการพูดการอธิบายอะไรแบบนี้เขาบอกว่าแล้วอีกหน่อยเราจะเป็นประชาคมอาเซียน
ค่ะ อืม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  ค่ะ
เราก็จะไปเน้นภาษาที่สองเน้นภาษาที่สาม
ค่ะ มิงกะลาบาสินเจ้า
ประธานโทษ
โซสเดย
ค่ะประธานโทษนะคะภาษาไทยยังพูดกันไม่ค่อยจะรู้เรื่องระหว่างคนไทยด้วยกันเลยเดี๋ยวจะมีภาษาอื่นเข้ามาดิฉันว่าภาษาไทยคงจะแทบจะสาบสูญลงหม้อแกงแน่นอนเลยงานนี้แต่ก่อนจะเข้าครัว
ใช่ ค่ะค่ะ ค่ะ
อยากคุยกันเรื่องซีเรียสนิดหนึ่ง
ว่า
อยากทำความเข้าใจกับคุณครูลิลลี่ว่ามีความรู้สึกเหมือนเราไหมว่าในวันเก่าๆคุณครูลิลลี่กว่าจะเริ่มต้นเป็นครูลิลลี่ขึ้นมาได้นั้นมีอุปสรรคไหม
ว่า
กว่าจะมาเป็นครูลิลลี่ในปัจจุบันอย่างนี้ได้ ต้องผ่านอุปสรรคมาอย่างไร ติดตามช่วงหน้าครับ
มีความรู้สึกเหมือนเราไหมว่าในวันเก่าๆคุณครูลิลลี่กว่าจะเริ่มต้นเป็นครูลิลลี่ขึ้นมาได้นั้นมีอุปสรรคไหม
ว่า โอ้โหคือครูคนอื่นเขาเด้งเดียวเราสองเด้ง
เพราะ
หนึ่งเราไม่ได้จบไทยมาไม่ได้เป็นครูถูกไหมฮะสองแล้วเราก็เป็นแบบว่าใช่ไหมครับคุณผู้ชมเนี่ยอย่างเงี้ยค่ะไม่ต้องอธิบายว่าเป็นอะไรฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องเหนื่อยสองเด้งอ่ะพี่ยิ่งศักดิ์นะคะ
อย่างแรกเลยคนนี้ ไม่สามารถจะเรียนอาหารได้เพราะตอนที่เรียนประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูงคือปกศสูงเรียนที่วิทยาลัยครูธนบุรี
อ๋อสมัยนั้น ฮะ
ห้ามผู้ชายเรียนกับข้าว
พี่ตาย
เป็นประเทศเดียวคือประเทศเดียวในโลกคือประเทศไทยที่กีดกันเพศว่าวิชานี้ต้องเพศนี้วิชานี้ต้องเพศนี้และนี่พยายามจนกระทั่งวันนี้ไม่ได้มีโอกาสเรียนเลย
จริงเหรอฮะ อ๋อเหรอฮะ อืม
ในรั้วมหาวิทยาลัยเกี่ยวกับเรื่องอาหาร เป็นความรู้สึกมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณผู้ชมถึงแม้จะมีครอบครัวแล้วแต่หลายคนเขาก็เข้าใจเนี่ยค่ะคงไม่ต้องพูดมากนะคะอ่ะใช่ไหมครูลิลลี่คือคนคิดไปก่อนเข้าใจไหมคือจ้าคนที่มองเห็น
ฮะ <laughs> เออ เออเออ
เสร็จแล้วเขาก็บล็อกด้วยความคิดของเขาปิดกั้นไม่ให้เราได้แสดงความสามารถ
เออเออ เออ
จนกระทั่งเรามาถึงวันนี้ได้เราต้องยอมรับนะครับว่าเราทำงานเราก็มีอุปสรรคแต่เราไม่เคยย่อท้อ
เออ อืม
โอเคไหม
คือมันก็เป็นในเชิงบวกก็คือทำให้เราต้องสู้
ใช่
พี่เจินบอกว่าต้องสู้จึงจะชนะค่ะ
ค่ะเอาล่ะทีนี้ยังมีอีกหนึ่งคำถามที่อยากจะทราบครูลิลลี่ฝันอยากจะให้เยาวชนไทยและภาษาไทยไปอยู่ตรงจุดไหนในความคิดของตัวเอง
น่า ค่ะ ให้เขา ภูมิใจในภาษาของชาติให้เขารักและหวงแหนที่พ่อขุนรามคำแหงเนี่ยได้สร้างเอาไว้ให้เขาภูมิใจว่าเรามีของดีเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยแค่ตรงเนี้ยเราถือว่าเราพอใจแล้ว
แต่เขาใช้ภาษาไทยได้ไม่ดีกันเลยสมัยนี้แค่มาสมัครงานกรอกใบสมัครยังเขียนผิดช่อง
อืม
ศาสนาพุทธยังทอธงมาก่อนทอทหาร
เอาเป็นว่าแค่บางคนแล้วกันอาจารย์ขาทุกคนก็ไม่ใช่อย่างนั้น
นี่คือสิ่งที่คนจบเอกภาษาไทยเป็นห่วงและอยากมาปรับทุกข์ว่าฝากคุณครูลิลลี่นะเคี่ยวภาษาไทยว่าคิดอย่างไรพูดอย่างนั้นคนอ่านเสร็จแล้วต้องเข้าใจว่าคุณคิดอะไร
อืมอืม อืม ได้ได้ได้จะบอกเด็กๆอืม อืม อืมอืม
ไม่ใช่เดียนอ่านออกมาเสร็จแล้วตกลงมันพูดว่าอะไรหันมาถามคนเขียนคนเขียนว่าอ๋อหนูก็กะว่าอย่างนี้เอ้ยมันคนละเรื่องกันนะอะไรเงี้ยเราก็แย่เลยใช่ไหมคะแต่สำหรับตัวอาจารย์ยิ่งศักดิ์เองค่ะน้องลิลลี่
<laughs> โอ้ ย ค่ะ ค่ะ
ฉันฝันอยากจะให้อาหารไทยเป็นอาหารที่มีชื่อเสียงและดังที่สุดในโลก
ทุกวันนี้ก็เป็นนะอาจารย์ขา
เป็นแล้วแต่ก็ยังมีชาติอื่นๆทีนี้เรายังมีอาหารไทยอีกจำนวนมาก
มากมาย
มากมายที่เกิดจากความคิดและจินตนาการของคนไทย
อาจารย์ขาดูจากคลังของคำเนี่ยกริยาที่ทำอาหารน่ะต้มนึ่งผัดทอดตุ๋นพล่าเจียว
ใช่
เยอะแยะจะเอาอะไรล่ะโห
แล้วเราก็ยังมีนะคะแซ่บ แหลม
<laughs> อันนี้เป็นแบบว่า
ย่อย อร่อย
<laughs> เออ
มากอร่อยมา
มากด้วย
ก
ต้องวอแหวนควบกล้ำนะเด็กในสมัยนี้
เลิศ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 อะไรอย่างเงี้ยยังมีอีกเยอะนะคะนั่นก็แสดงว่าความอร่อยของอาหารไทยนั้นก็ถูกจัดเป็นลำดับได้ไม่จบสิ้น
อ่า ถูก ถูกต้องค่ะ
ถูกไหมคะวันนี้เราสองคนนะคะคนที่เก่งอาหารเก่งภาษาไทยมากกับคนที่พอทำกับข้าวไทยได้
อย่าถ่อมตัว
เราสองคนจะเข้าครัวกันแล้วก็จะปรึกษากันว่าเราควรใช้ภาษาไทยในการอธิบายอย่างไรดีเดี๋ยวติดตามในช่วงหน้านะ วันนี้อยากใช้คุณครูลิลลี่ทำเมนูง่ายๆ
<laughs> ทำอะไรคะ ฮะ
นั่นก็คือ ราบ
โอ้ยรอเรือก็เยอะไปค่ะอาจารย์หารอลิง
ราบ
ลาบลาบ
อ๋อลาบอ๋อโอเคไม่ต้องกระดกนะคะไม่ต้องกระดกนะคะเปิดแล้วค่ะ
ไม่ต้องกระดกลิ้นลาบ ฮะ อ๋อ ทำลาบ
เราจะใส่น้ำมันพืชลงไปใน หม้อนะคะ
ลาบนี่คือลาบ อะไรนะฮะ
ลาบอันนี้เป็นกุนเชียงนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมจะเลือกเอากุนเชียงไก่ก็ได้กุนเชียงหมูก็ได้หั่นชิ้นเล็กๆยังไม่สุกเอากุนเชียงนี่เนื้อกุนเชียงนะ
อ๋อลาบกุนเชียง อันนี้ดิฉันนึกว่าเฉโปค่ะ อ๋อเหรอคะอ๋อ
มันอาจจะดูมันนิดๆเวลารับประทานแล้วมันจะเลี่ยนเราก็เลยพยายามทำให้เป็นลาบ
ฮะ
ทีนี้ก็ผัดจนกระทั่งมันมีกลิ่นหอมก่อน
อ๋อ ฮะฮะ ยังไม่สุกใช่ไหมอาจารย์
ให้มันหอมๆหน่อยเห็นไหมคะกลิ่นมัน
อ๋อ กลิ่นเริ่มมาแล้วคุณผู้ชมคะ
มาแล้วนะคะ
วันนี้ค่ะอาจารย์ยิ่งศักดิ์อาจารย์ยิ่งสวยนะคะจะทำลาบกุนเชียงนะคะ เหมาหมอย
ถ้าเขาไปยิ่งสวยเย็นก็คงเป็นยิ่งเละเลยใช่ไหมคะ
<laughs> ไม่อาจารย์ขาเริ่มหอมแล้วมีกลิ่นหอมแล้วค่ะ
ค่ะ หอมไหม โอเคใช้ได้
สนุกจังเลยเหมือนทำกับข้าวแบบว่าตอนเด็กๆอะนะคะเล่นขายของ
ใช่เล่นขายของอ๋อนี่รายการจริงนะคะไม่ได้ทำเล่นๆนะคะ
<laughs>
โอเค ให้หอมๆก่อนหอมอีกนิดนึง
หอมๆนะคะ
ปิดแล้วช้อนเอาแต่เนื้อกุนเชียงเนี่ยใส่ลงในนี้นะคะ
โอเคค่ะ โอ้โหนี่น้ำมันไม่เอานะคะเนี่ย
น้ำมันไม่เอาถูกต้อง เอาละ เสร็จแล้วเราก็ใส่เครื่องปรุง
อันนี้เป็นอะไรคะ
ผงปรุงลาบสำเร็จจะมีข้าวคั่วหรือมีอะไรที่เขาขายเป็นซองๆก็ซื้อมาเลย
อ๋อค่ะค่ะข้าวคั่ว อ๋อค่ะค่ะค่ะโอเค
ง่ายไหม
เนี่ยเคล้าอันนี้เขาเรียกว่าคลุกเคล้านะคุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ
ต่อไป
เอ๊ะต้องมีข้อกระมังอันนี้
แม่อันนี้แม่ค้าค่ะ
อ๋อโอเคค่ะ
ขายยำหน้า ตลาด
ค่ะเสร็จแล้วก็ใส่หอมแดง
เอาหอมแดง
หอมแดงซอย
อ้าว
เห็นไหมคะอันนี้ก็เป็นผักชีลาวอ๋อผักชีฝรั่งค่ะ
ต่อไปอะไรคะ ผักชีลาเอาผักชีฝรั่งค่ะอาจารย์
แล้วก็ต้นหอมซอย
อ่าฮะ
ทีนี้ถ้าอยากจะมีรสชาติอันนี้เป็นซอสหอยนางรมหรือซอสเห็ดหอมค่ะ
ฮะ
ลงไปสักนิดหนึ่งสิ
เค็มๆหน่อย
รสชาติมันจะดูนัวเนียค่ะ
ๆออนัว
เอาละพอเราได้ลาบ
ค่ะ
กุนเชียงเสร็จแล้วเราก็จัดผักลงจาน
อ๋อเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อผักกาดแก้วดีกว่าค่ะอาจารย์คะ
ค่ะได้แล้วแต่ครูลิลลี่ชอบนะคะ อุ๊ยตายคุณครูลิลลี่มันดูน่าทานมากเลยนะคะ
เพราะอาจารย์เนี่ยแหละค่ะที่
ไม่จริงค่ะคุณครูลิลลี่คนบางคนก็มีเสน่ห์ที่รสมือนะคะ
อ๋อเหรอคะ
แสดงว่าครูลิลลี่เนี่ยจับอะไรนะคะก็เป็นเสน่ห์ไปหมดเลย
ไม่อย่าลืมว่าดิฉันเป็นแม่ค้าขายยำมาก่อน
จริงหรือเปล่าคะเคยขายยำที่ไหน
พูดเล่นอาจารย์ขา
เอาเหรอ เห็นไหมดูสิน่าทานนะเห็นไหม ดูผู้ดีไหม
คือมัน แต่จัดผักนี่ดูเป็นไพร่นะคะ
ไม่เป็นไรค่ะโอเคค่ะอย่าไปตำหนิอะไรว่ามันไม่สวยมันดูดีแล้วในสถานการณ์อย่างนี้ใช่ไหมคะ
โอเคนะคะ
เอาพริกขี้หนูแห้งนะโรยสักหน่อยทอดกรอบแล้ว
โอ้ย
อุ้ยตาย ลาบกุนเชียงฝีมือครูลิลลี่เดี๋ยวเราครูลิลลี่คะถ้าสมมติว่ามีลูกศิษย์ที่กำลังชมรายการอยู่และเป็นลูกศิษย์ที่เรียนภาษาไทยของครูลิลลี่แล้วก็ประสบความสำเร็จในชีวิตและการงานวันนี้ก็คงปลาบปลื้มที่ได้เห็นคุณครู
ค่ะ ค่ะ
ทำจานนี้ให้เขาบอกมาสิ
เด็กๆคะ ลองทำเองที่บ้านนะลูกนะชีวิตหนูจะได้มีลาภมีโชคนะคะขอให้สิ่งนี้เป็นสิ่งมงคลนำชีวิตของคุณผู้ชมทุกท่านและก็เด็กๆทุกคนค่ะ
อุ๊ยตายแล้วเห็นไหมคะนี่ครูจริงๆเลย ค่ะ
วันนี้ดีใจนะคะที่มาเจอ
<laughs>
คุณพี่นะคะฝาแฝดที่พลัดพรากจากกันไป10 ปี
ใช่ข้อห่างกันแค่5 นาทีเท่านั้นต่างกันขนาดนี้เลยนะคะ <laughs> โอเคครับ
ไม่ใช่รายการแบบว่าปกติต้องชิมแล้วก็ต้องบอกว่ามาบอกว่าอร่อยอันนี้อร่อยจริงๆค่ะคุณผู้ชมเมนูง่ายๆทำเองที่บ้านลาบกุนเชียงค่ะกุนเชียงอยู่ในตู้เอามาทอดทอดทอดนะโยนเครื่องปรุงเครื่องยำอะไรก็ว่ากันไปนะฮะเปรี้ยวหวานมันเค็ม อร่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เอาละคุณผู้ชมใกล้จะหมดเวลาของรายการมงคลแผ่นดินแล้วนะครับวันนี้รู้สึกว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสมานั่งใกล้ปรมาจารย์ทางด้านภาษาไทย
โอ้ย ไม่ถึงขนาดนั้นค่ะอาจารย์ขา
แล้วก็ไม่น้องลิลลี่พี่อะถึงแม้พี่จะจบเอกภาษาไทยพี่ก็ยังไม่มีความสามารถเท่ากับน้องลิลลี่ที่สามารถปลุกกระแสของการรักภาษาไทยให้กับเยาวชนและทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆคนที่กำลังคร่ำวอดอยู่กับวงการศึกษาหันมามองหน้าครูลิลลี่
อืม อืม
ว่าแม่คนนี้สามารถทำให้ภาษาไทยเป็นที่ตื่นตัวและทำให้ทุกคนมองเห็นความสำคัญของภาษาไทยได้ไม่รู้จะเอาคำอะไรมากล่าวคำว่าขอบคุณที่รักภาษาไทย
โอ้โอ้โอ้ อืมอืม
รักสมบัติของแผ่นดินไทยครูลิลลี่เป็นครูที่มีความหมายมากกับคำว่าภาษาไทยของเมืองไทยนะคะอาจารย์ยิ่งศักดิ์ชื่นชมมาก
โอ้ยขอบพระคุณค่ะ เออ ค่ะ
แล้วก็ขอให้คุณครูลิลลี่ประสบความสำเร็จแล้วก็
อ่า
ดูแลรักษาสุขภาพนะคะมีโอกาสทำสิ่งที่ดีๆแบบนี้กับเยาวชนต่อไปไม่จบไม่สิ้นนะคะกราบขอบพระคุณค่ะแล้วก็
สาธุค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
มีนิตยสาร2เล่มที่คุณพี่ยิ่งศักดิ์แก่ๆได้ทำไว้นะคะมีอะไรที่อ่านเสร็จแล้วภาษาไทยวิบัติตรงไหนก็จัดการโทรศัพท์มามงเม้งได้เลยนะคะถือเป็นคุณครูของหนังสือนะคะ
อุ้ย ได้ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับประเทศไทยของเราโชคดีมากเลยนะครับที่มีคนดีๆเช่นนี้นะครับคนดีที่อุทิศทั้งแรงกายแรงใจและยอมสละเวลาอันมีค่าเพื่อประโยชน์ให้กับแผ่นดินคุณกิตมาโนชโรจนะทรัพย์หรือคุณครูลิลลี่ของเรานะครับคนดีของแผ่นดินในวันนี้พบกับรายการมงคลแผ่นดินรายการที่จะสร้างสรรค์สังคมและสร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนได้ทำดีได้ใหม่ในทุกวันจันทร์เวลาบ่าย 2 โมงนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
วันนี้นะครับคุณผู้ชมคะอาจารย์ยิ่งศักดิ์ทำให้คุณครูรู้สึกว่า ตอกย้ำในความเชื่อของคุณครูว่าการทำอะไรก็ตามที่เรารักและเราชอบเนี่ยจะทำได้ดีอาจารย์ยิ่งศักดิ์ก็เรียนครูเอกภาษาไทยมาคุณครูก็ไม่ได้จบครูแล้วก็ไม่ได้เอกภาษาไทยฉะนั้นเนี่ยแต่เราทั้งสองคนทำด้วยใจรักฉะนั้นเนี่ยหลักง่ายๆสำหรับเด็กเยาวชนแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านทำอะไรก็ตามทำด้วยหัวใจและใจรักสิ่งนั้นจะออกมาเป็นธรรมชาติและมันจะดีสำหรับตัวเราเองค่ะ
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับ ปวช และหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ 02-682-7644 สาขาเชียงใหม่ 053-412-378-9 และ www.yingsakfood.com